สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการติดตั้งฟอนต์ในแอป Ibispaint นะคะ เราก็เปิดแอป Ibispaint ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกที่แกลเลอรี่ของฉันตรงนี้นะคะ จากนั้นก็เปิดขนาดแผ่นงานนะคะ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้เปิดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ให้เรามาที่ตรงรูปอักขระตรงนี้ค่ะ เครื่องมืออักขระตรงนี้นะคะ เราเลือกแล้วเสร็จแล้วเราก็มาแตะที่แผ่นงานนะคะ จากนั้นเขาก็จะขึ้นว่าเพิ่มข้อความใช่ไหมคะ การติดตั้งฟอนต์เนี่ยมันก็จะมีสองแบบก็คือการติดตั้งฟอนต์ ผ่านตัวแอปเลยที่เขาก็จะมี เป็นตัวเว็บเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าก่อนเรามาเลือกที่ฟอนต์เสร็จใช่ไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้อันนี้เป็นเป็นแบบที่หนึ่งเนาะเรามาตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ เรากดบวกเข้าไป ทีนี้เขาก็จะลิงก์เข้ามาสู่หน้าเว็บที่เป็นเว็บแบบฟอนต์ต่างๆนะคะ เราก็เลือกตรงนี้สมมติว่าตัว font dot com ใช่ไหมคะเราเลือกเข้ามา ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามี ฟอนต์เยอะเลยนะคะในนี้ ทีนี้เราชอบฟอนต์ไหนเนี่ยเราก็สามารถที่จะติ๊กเข้าไปอย่างอันนี้ Pony ใช่ไหมคะเราเลือกเข้ามา ทีนี้แต่ละอันนะคะที่ ลงมาเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขของเขานะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยเขาก็จะบอกว่าอันนี้แจกฟรีฟอนต์ลายมือ Pony สำหรับใช้งานส่วนตัวแบบปกติหนึ่งน้ำหนักใช่ไหมคะ ก็คือแบบปกติหนึ่งน้ำหนักก็คือแบบแบบเดียวนะคะที่อาจจะเป็น อ่าแบบปกติเนาะที่ไม่ใช่แบบหนาหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกว่าแบบหนึ่งน้ำหนัก ทีเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นเขาก็จะให้เงื่อนไขว่าเราใช้ฟรี ฟรีก็คือส่วนตัวเท่านั้นไม่ใช่ commercial นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะสนใจจะใช้ทั้งสามน้ำหนักแบบส่วนตัว หรือเชิงพาณิชย์ให้จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างเลยก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของเขาแต่ถ้าเกิดเราเอามาใช้เองใน iPad อย่างเช่นเขียนโน้ตเขียนใช้ใน อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะใน Ibispaint ตกแต่ง ต่างๆใช้ในส่วนตัวอย่างเงี้ยเราโหลดได้เลยใช้งานได้เลย ไม่มีปัญหา แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราจะไปทำในเชิงแบบ รับงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้ามาซื้อในนี้นะคะที่สั่งซื้อตรงนี้ค่ะอันนี้เราก็สาธิตวิธีการติดตั้งก่อนเนาะเราก็เลือกที่ดาวน์โหลด อ่าทีนี้เขาก็จะบอกว่าได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็กดโอเค ทีนี้เราลองปิดแล้วแล้วก็ย้อนกลับมาเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่า มีฟอนต์ Pony อยู่ตรงนี้แล้วเข้ามาในแอป Ibispaint ของเราแล้ว นะคะแต่อันนี้เราก็ สมมุติว่าเราติดตั้งแล้วเราอยากลบเนาะเราก็เลือกที่จุดสามจุดแล้วก็ลบได้เลยนะคะอันนี้ต้องขออนุญาตลบก่อนเพราะว่าบางทีจำเงื่อนไขไม่ได้เผื่อเผลอเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์เนาะ ก็ถ้าสมมติว่าใครชอบอันไหนจริงๆเนี่ยเราดูเงื่อนไขของเขาแล้วก็ลงทุนเลยนะคะ นี่ก็ปิดลบก่อน อ่า เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ มาที่ฟอนต์ มาที่เครื่องหมายบวก แล้วก็เลือกเว็บใดก็ได้ที่เราคิดว่าเราสนใจฟอนต์ใน ในเว็บนั้นๆ เข้ามาเราก็ดูว่าเราชอบแบบไหน ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีเยอะเลย เลือกตรงนี้ อ่า อย่างฟอนต์นี้ก็ดูดีนะคะ ชื่อฟอนต์ขอบคุณ เขาก็จะมีเงื่อนไขบอกตรงหน้าป้ายตรงนี้เลย ถูกใจต้องการใช้เชิงพาณิชย์สนับสนุนเพียงฟอนต์ละ สองร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือถูกมากเลย ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ด้วยนะคะ เราติ๊กเข้ามา แล้วก็เนี่ยค่ะ เลือกดาวน์โหลด แต่ถ้าเราจะสั่งซื้อนะคะ นี่เลยเขาจะแนบลิงก์มาให้ แล้วตรงนี้เขาก็จะแนบด้วยว่า เอ่อ คน create ฟอนต์คนนี้เขามีฟอนต์ทั้งหมดยังไงเนี่ย เราเข้าไปดูได้เลยนะคะ แต่ว่าวิธีการติดตั้งก็คือเราต้องมาตรงนี้ ตรงดาวน์โหลดค่ะ พอเรากดดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้นมาว่ากำลังดาวน์โหลด แล้วก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เราย้อนกลับมาดูที่ Ibispaint เนี่ยค่ะ เขาเข้ามาเลยทั้งสามแบบ เห็นไหมคะ ก็ไม่ใช่สามแบบ มีหลายแบบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก แบบ อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทเอง เดี๋ยวต้องแวะไปซื้อหน่อยแล้ว ทีนี้วิธีติดตั้งอีกวิธีที่สองนะคะ อันนี้เราก็ต้องมีฟอนต์ที่เราอาจจะไปหาซื้อมาจากภายนอกที่มันไม่ได้ลิงก์กับตัว Ibispaint เหมือนเมื่อกี้นะคะ อย่างเช่นเราอาจจะ อ่า ลอง search search Google ดูก็ได้ อ่า เราอาจจะ search คำว่า ซื้อฟอนต์ลายมือสมมตินะคะ อ่า เขาก็จะมีแบบเนี้ย กลุ่มซื้อขายฟอนต์ลายมือเริ่มต้น สามสิบห้า บาท หรือเป็นแบบประมาณแบบนี้ เราเข้ามาดูได้เลย อันเนี้ย Far Far World เนี่ย จริงๆก็ติดตามอยู่เนาะ เป็นของ ครีเอเตอร์ท่านหนึ่งนะคะ ที่มีช่อง YouTube Channel เนี่ยเราลองเข้ามาดูได้เลย จริงๆ อันเนี้ยก็มีทั้งฟอนต์ทั้งงานดิจิตอลต่างๆ ที่น่ารักน่ารักเยอะเลยนะคะ อ่ะ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บ อันนี้มันจะเป็นเรื่องของฟอนต์แล้ว เราก็ดูว่าเราชอบอันไหน เขาก็จะมีฟอนต์แบบหลายแบบ สมมติว่าเราจะเอาอันนี้เนาะ ที่มันเขียนว่าเรียบร้อยน่าอ่านเนี่ย เรากดเข้ามาปุ๊บ จะลอง เดี๋ยวจะลองทำให้ดูตั้งแต่เรามาซื้อเลย แล้วก็เอาฟอนต์ที่เราซื้อจากตรงนี้ไปติดตั้งเลยนะคะ อ่ะ อันนี้เขาให้สมัครสมาชิกใช่ไหมคะ เราก็กดโอเคก่อน อ่า อันนี้ใช่ไหมคะ พอเราเลือกฟอนต์นี้แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาก็จะเลือกให้เราเลือกว่าเป็น commercial นะคะ ก็คือสำหรับทำในเชิงพาณิชย์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ add to cart อ่ะ จากนั้นเราก็มาดูที่ตรงนี้นะคะ ตะกร้าสินค้าตรงนี้ แล้วก็ check out จากนั้นเราก็ดูข้อมูลของเราเนาะ แล้วก็อันนี้ใช้เป็น เดบิตการ์ด เราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ฉันได้อ่านเงื่อนไขและข้อตกลงของเว็บแล้ว แล้วก็ place order จากนั้นเรา place order นะคะ อ่า ทีนี้ค่ะ เราก็จะได้รับอีเมลนะคะ เขาบอกว่า พอได้เราได้รับอีเมลเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ เขามีวิธีดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดดูก่อน อ่า เขาก็จะบอกว่าส่งไฟล์ให้คุณดาวน์โหลดทางอีเมลด้วย อ่ะ เราลองไปดูทางอีเมลนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ อ่า เราก็ดู เราก็คลิกเข้ามานะคะ เปิดเข้ามา อันนี้เป็นกรณีที่เราไปซื้อหรือเราไปได้ตัวฟอนต์มาจากภายนอก แล้วเราก็จะเอาฟอนต์เนี้ยมาติดตั้งใน Ibispaint อ่า ทีนี้ตรงนี้หน้านี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เขาจะเขียนว่าให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ เรากดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เขามีให้คำว่าเปิดใน อ่ะ เราลองเปิดดูนะคะ ทีนี้ ตรงนี้ค่ะ ง่ายๆเลย ถ้ามีเปิดในแบบนี้ เราเลื่อนไปหาแอป Ibispaint ได้เลยนะคะ คลิกตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเราเจอแอป Ibispaint เนี่ย เราคลิกเลือกแอป Ibispaint เนี่ยค่ะ เปิดในก็คือเลือกมาที่แอป Ibispaint การติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ เรากดโอเค เรามาเช็คดูนะคะ ติ๊กเข้ามาดู เนี่ยเราจะเห็นว่าฟอนต์เนี้ยเข้ามาแล้ว Buttercup Bold นะคะ ทดสอบฟอนต์ น่ารักนะคะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนสีได้เลยเนาะ อ่า อันนี้ก็คือการที่เราแบบซื้อฟอนต์จากภายนอก แล้วก็อีกอันนึง กรณีที่เราอาจจะได้รับฟอนต์ สมมติว่าเราไปติดต่อซื้ออาจจะผ่าน ไลน์ ผ่าน Instagram ผ่าน Facebook แบบนี้ค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ส่งเป็นไฟล์มาให้เราใน ใน Drive อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าส่งมาทางอีเมล หรืออะไรต่างๆก็ตาม ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งกรณีที่เราได้รับฟอนต์ผ่าน Drive นะคะ เราก็มาเลือกที่ Drive อันนี้ก็จะยกตัวอย่างนะว่ามันจะมีที่เรามีฟอนต์อยู่ใน Drive อยู่อันนึง เนี่ยค่ะ My by Font ตรงเนี้ย อ่า วิธีการก็เราก็เข้ามาเลย แล้วก็เลือกฟอนต์ตรงนี้ได้เลย แล้วก็อันนี้คือใน Drive นะคะ พอฟอนต์แต่ละอันเนี่ย ตรงจุดสามจุดเนี่ย ให้เราคลิกที่จุดสามจุด แล้วเลือกคำว่าเปิดในนะคะ เขาก็จะบอกว่ากำลังเตรียมส่งออก ทีนี้เราก็เลื่อนหาแอปที่เป็น Ibispaint ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือก Ibispaint เห็นไหมคะ เขาก็จะบอกว่าการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้ว อ่ะ เรามาเช็คอีกทีนึงนะคะว่า ฟอนต์เมื่อกี้นี้ ติ๊กตรงฟอนต์ เมื่อกี้ก็จะเห็นเนี่ยค่ะ ชาไทยอิมตัวนี้เข้ามาแล้วนะคะ อ่ะ อีกสัก อีกสักรอบนึงเนาะ มาที่ Drive เหมือนเดิม แล้วก็มาที่ตรงนี้ค่ะ ชาวโกะอะไรตัวเนี้ย สามจุด แล้วก็เลือกเปิดใน แล้วก็เลื่อนหาแอป Ibispaint แล้วก็เปิดแอป Ibispaint การติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ อ่ะ เราเข้ามาเช็คอีกทีนึง แตะที่แผ่นงาน เปิดคำว่าฟอนต์ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้นี้ นี่ ชาวโกะขึ้นมาแล้วนะคะ วิธีการติดตั้งฟอนต์ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ